นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะติติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อเป็นเครื่องโปรดทรงองค์ศรัทธาบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความจริงวันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง เพราะว่าเป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้และเป็นวันนิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงประสูติจากพระครรภ์มารดาก็วันนี้ ตรัสรู้อภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก็วันนี้ ทรงนิพพานก็วันนี้ธรรมดาเป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าความเป็นมาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายก็ทราบแล้ว ตอนนี้จะนำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเนื่องในพระประวัติตอนใกล้จะนิพพาน มาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แต่ก่อนแสดงเวลาใกล้นิพพานขอแสดงตอนต้นคือก่อนบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก่อน คือในองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระพรรษาคืออายุได้ยี่สิบเก้าปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงเสด็จไปสู่สวนนันทวันคือสวนขวัญเรียกว่าสวนก็แล้วกัน ไปกับนายชนะ เป็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทรงบำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญาณสิ้นเวลาเสียสงไขยกระแสงกลับ ในการเกิดขั้นหลังนี้เป็นวาระที่จะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้า แต่การที่จะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก็ดี ที่บรรดาภาษาวกทั้งหลายจะบรรลุโสดาวีทาคานาคาอรหันต์ก็ดี ทางนี้ย่อมขึ้นกับเวลาของบารมี ไม่ใช่ว่าคนที่มีบารมีเต็มเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นพระอรหันต์โสดาวีทาคานาคาอรหันต์ไม่ใช่ต้องรอก่อน แม้แต่องค์สมเด็จพระชินวรก็เช่นเดียวกัน คำว่ารอก่อนในที่นี้เพราะการเกิดของเราบรรดาท่านพุทธบริษัท การเกิดของเราทุกชาติเราทำทั้งความดีและความชั่ว ที่ภาษาพระเรียกว่าทำทั้งบุญและบาปทำด้วยกันทุกคนเหมือนกัน แม้แต่องค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำมาเช่นเดียวกัน ในตอนต้นที่องค์สมเด็จพระภควันเกิดขึ้นมาแล้วจำต้องอยู่ตรงนี้อีกเก้าปี พอตอนนั้นอกุศลบารมีคือบุญที่ไม่ดี เข้าขวางทางในใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ต่อมาอกุศลถอยหลังไปเหลือแต่บารมีที่เป็นกุศลเต็มที่ วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีทรงเสด็จไปสู่สวนขวัญ วันนั้นก็เป็นวันพอดีที่พระนาง พิมพาราชเทวี ประสูติพระราหุลพอดี แต่เวลานั้นบรรดาเทวดาทั้งหลายก็ประชุมกันว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระภควันคือสิทธัตถะราชกุมาร เป็นวาระที่จะออกมหาสูตรวิเนศกรมคือจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าต่อไป ยังได้แสดงเทวทูตสี่รายการขึ้นหนึ่งแสดงคนเด็กเห็นเด็กเล็กๆสองก็แสดงอาการของคนป่วยคือภาพของคนป่วย สามแสดงอาการของคนตายแล้วก็สี่แสดงภาพภาพเป็นพระอันนี้เป็นการแสดงเป็นตัวทั้งหมดเห็นเด็กเล็กๆหนึ่ง เห็นคนแก่หนึ่งเห็นคนป่วยหนึ่งแล้วก็เห็นคนตายหนึ่ง แล้วก็เห็นภาพพระ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถามในฐานะที่เป็นคนขับม้าขับรถรถม้านะ ถามว่าเป็นด้วยเหตุใดแต่ความจริงในฉันเนี่ยไม่มีความรู้ในศาสนานี่เลยก็เป็นคนรับใช้ แต่ว่าเวลานั้นเทวดาเข้าดลใจ ให้ในฐานะแต่ว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ขณะที่แก่กำลังมีชีวิตอยู่ก็ต้องมีอาการป่วยไข้ไม่สบายและมีอาการตายเป็นที่สุด ถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารก็มีความทุกข์อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อมาเมื่อเห็นภาพพระก็ถามในฐานะนี้ว่าอะไรเวลานั้นพระสงฆ์แต่งกายอย่างนี้ไม่มี มีแต่บรรดาเจรกทั้งหลายและบรรดาเดียรถีย์ทั้งหลายแต่งตัวไม่เหมือนอย่างนี้ ในฐานะในฐานะที่เทวดาเขาครอบครองใจ เพื่อกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่า ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพพระสงฆ์พระพุทธเจ้าค่ะเป็นผู้ตัดกิเลส คนที่ตัดกิเลสหมดจะหมดจากความทุกข์คือไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ตายแล้วก็จะไปนิพพานมีแต่ความสุขอย่างเดียว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสดับแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงคิดว่าเราจะต้องหาทางพ้นจากความตายนี่เสียงอะไร ไอ้เสียงอะไรให้เขาให้เขาเลิกพูดทีนะ ไอ้เสียงก้องๆนั้นในเวลานี้ หาทางพ้นจากความตายพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ตรัสว่าเราจะต้องออกสู่มหาภิเนษกรม ก็เป็นเวลาพอดีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานั้นเมียหมายเข้ามาทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ว่าเวลานี้พระนางพิมพาประสูติพระราชโอรสปรากฏว่าเป็นชาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะคิดในใจว่าห่วงใหญ่เกิดกับเราแล้วหนาที่เรียกว่าปุตตังคีเวห่วงลูกผูกคอ แต่ถึงอะไรก็ดีเราต้องออกบทวันนี้เพื่อสู่มหาภิเนษกรม หาธรรมะที่คนเกิดแล้วไม่ต้องตายต่อไปนั่นคือพระนิพพาน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระมารก็ทรงเสด็จเข้าสู่พระราชนิเวศ เมื่อเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมโลกเทศก็ยังไม่ไปเยี่ยมพระนางพิมพา คอยอยู่ก่อน คอยจนกว่าเวลาเด็กพระนางพิมพาหลับ ก็ย่องไปดูเห็นมารดาก็ดีพระราชโอรสดีต่างคนต่างหลับ ที่คิดเพียงกล่าวคำอำลาพระนางพิมพาทั้งหลับหลับ เอลาเวลาหลับนี่เขาจะได้ยินหรือเปล่า ได้ยินไหม ได้ยินพระพุทธเจ้าได้ยินองค์เดียว เงย หลังจากนั้นก็มาขึ้นม้าม้ากันตกะคือม้าประจำพระองค์ม้าตัวนี้มีกำลังมาก นายชนะก็มีกำลังมากสมเด็จพระผู้มีพระภาคก็มีกำลังมาก ออกประตูในตอนดึก พอถึงประตูก็ไม่มีคนเปิดเพราะประตูนี้ใหญ่มากแต่เวลาจะใช้คนเปิดต้องใช้คนหนึ่งพันคนเปิด ที่จะออก แต่ต่างคนต่างคิดว่าถ้าประตูนี้ไม่เปิดพระพุทธเจ้าคิดว่าเราจะเปิดเอง ม้าก็คิดว่าถ้าประตูนี้ไม่มีใครเปิดเราจะเปิดเอง ในฐานะก็คิดว่าประตูนี้ถ้าไม่มีใครเปิดเราจะเปิดเอง ก็ปรากฏมีเหตุอัศจรรย์ปรากฏมีนามาในปฐมสมโพธิ บรรดาเทพทั้งหลายที่สนับสนุนองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบันดาลให้ประตูเปิดเอง หลังจากนั้นก็ทรงขี่ม้ากันตกะมีในฐานะเป็นผู้นำ ออกจากพระราชนิเวศ เวลานั้นปรากฏพระพญามาราธิราช พญามาราธิราชเป็นเทวดาบนสวรรค์ท่านปรินิมิตวสวัสดี คือบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่อาศัยความโง่ของเทวดาองค์นั้น คิดว่าถ้าปล่อยให้สิทธัตถะราชกุมารเป็นพระพุทธเจ้า สอนคนปณิพานทั้งหมดเวลาที่เราตัดเป็นแบบเดียวกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไม่มีใครรับฟังเทศน์ในความโง่ของเทวดา ก็มายืนขวางหน้าห้ามพระสิทธัตถะราชกุมารจะไปไหนจะหยุดก่อน สมเด็จพระชินวรก็ทรงหยุดถามว่าห้ามทำไม เขากล่าวว่าอีกเจ็ดวันตำแหน่งจักรพรรดิคือผู้ปกครองโลกจะถึงท่านแล้ว ขอท่านจงปกครองโลกให้มีความสุขต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ตรัสว่าปาปิมะดูก่อนมารผู้มีบาป เราทราบแล้วว่าถ้าอยู่เป็นฆราวาสเราจะเป็นจักรพรรดิปกครองโลก แต่การปกครองโลกไม่พ้นจากความทุกข์ เป็นพระพุทธเจ้าสอนคนให้มีความสุขคือปณิพานมีความสุขกว่า ต่อเมื่อไรบรรดาบริษัททั้งสี่คืออุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรภิกษุภิกษุณียังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เพียงใด เราจะไม่ยอมกลับไปบ้านของเรา เมื่อพญามารเห็นแบบนั้นก็ทรงเลี่ยงไปหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็รวมความองค์สมเด็จพระพักวันก็ไปตัดพระเมาลี ไปถึงที่แล้วนะ พอถึงที่ป่านี้แล้วก็ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขันคือตัดผม การตัดพระเมาลีที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่บรรดาบางท่านคิดว่าพระพุทธเจ้าต้องมีจุบนกระหม่อมนั้นไม่จริง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์เวลาตัดพระเมาลีผมก็ยาวบ้างสั้นบ้างแต่ผมนี่จะบินไปทักษิณาวัตร กอดกับหนังของพระศีรษะเหมือนกับโกนผม นี่บางคนคิดว่าพระเจ้าจะมีมวยผมข้างบนนั้นไม่ถูกต้อง เพราะว่าบางครั้งที่พระอานนท์พระอานนท์เป็นพุทธชา มีร่างกายต่ำกว่าพระเจ้าเพียงแค่สี่นิ้ว แต่รูปร่างเหมือนพระเจ้ามากเดินมาแต่ทางไกลบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายคิดว่าพระอานนท์คือพระพุทธเจ้าลุกขึ้นกราบแต่ไกล นี่เห็นได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรมีพระศีรษะไม่เหมือนไม่ใช่แปลกกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหมือนกับโกน และสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ก็คือว่าตัดแล้วผมจะไม่ยาวต่อไปเวียนไปทักษิณาวัตรแบบนั้น เกิดความว่าองค์สมเด็จพระพักวันก็ทรงทดลองวิธีของพราหมณ์อยู่ตั้งหกปี ทดลองยิ่งกว่าพราหมณ์ทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเห็นว่าวิธีนี้ไม่บรรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทธญาณไม่มีมรรคผล ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงปฏิบัติทางใจ การปฏิบัติทางใจได้แค่คืนเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทรงได้บรรลุมรรคผลคือในญาณต้น ได้ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณตอนนี้ยังเป็นฌานโลกี ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี้คือระลึกชาติได้ ญาณที่สองได้จุตูปปาติญาณคือทิพยคุญาณ รู้การเกิดและการตายของสัตว์ทราบว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มาจากไหนบ้าง ที่จนบ้างรวยบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นคนบ้างเป็นสัตว์ที่ฉันบ้างเพราะกฎของกรรมอะไร คนตายไปแล้วไปเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นนรกเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นกายสัตว์ที่ฉันบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเพราะกฎของกรรมอะไร อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทราบไปจุตูปปาติญาณก็ทรงพิสูจน์ดู แต่ว่าสาวกองค์สมเด็จพระบรมครูที่นั่งอยู่เวลานี้โปรดทราบ เวลานี้มีหนังสือฉบับหนึ่งว่าการพิจารณาทั้งสองประการนี้ต้องเป็นพระอรหันต์ก่อนนะไม่จริง เพราะหลักสูตรของที่บรรดาเป็นพุทธบริษัทชายหญิงที่พระเจ้าทรงแสดงไว้คือเป็นหลักสูตรวิชาสามอภิญญา อันนี้ได้แต่ฌานโลกี หลังจากนั้นพยายามสามองค์สมเด็จพระมหามุนีก็ทรงเข้าใจด้านด้านอริยสัจ หมายความว่าสมาธิดีขึ้นจิตก็สงบ ได้ปุพเพนิวาสาญาณก็ถอยหน้าถอยหลังแล้วเกิดชาติไหนมาบ้างเป็นอะไรมาบ้าง ก็ทรงทราบว่าการเกิดของเรานับไม่ถ้วนเป็นสัตว์มากกว่าเป็นคน ลงนรกมากกว่าเป็นเทวดาและพรหม ก็จะมีความเบื่อหน่ายในร่างกาย หลังจากนั้นไปก็เกิดนิพพิทาญาณ สมเด็จพระมารก็ทรงเข้าใจในอริยสัจก็พิจารณาในอริยสัจ พอถึงญาณสี่ก็บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณนี่ในตอนต้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดง พระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัทถึงพรรษาที่สี่สิบห้า บวกกับยี่สิบแปดก็เป็นอายุเท่าไหร่ บวกยี่สิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดเวลานั้นแปดสิบปีใครจะบวกกันเอาเองก็แล้วกัน บวกบ้างลบบ้างคนแก่เทศวันนี้จะลืมเลขไปแล้วจะออกสู่มหาวิทยาสู่ มหาวิทยาลัยกรมอายุยี่สิบเก้าปี ต้องใช้เวลาหกปีค้นคว้าก็บรรลุสามสิบห้า แล้วก็ประกาศศาสนาไปสี่สิบห้าปีไปแปดสิบปีพอดี ตอนนั้นปรากฏองค์สมเด็จพระชินสีห์พักอยู่ที่ปาวาลเจดีย์ ในตอนนี้องค์สมเด็จชินสีห์ทรงพระประชวรมาก เวลานั้นปรากฏองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าใครเข้ามาฟังเทศ จะงดไม่เทศพระสูตรกชาดก อย่าเทศเฉพาะศีลสมาธิปัญญา เพราะป่วยมากคือร่างกายแก่มากแล้ว ก็ปรากฏเป็นวาระที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะต้องนิพพาน มาวันหนึ่งมารผู้มีบาป หมายพญามาราธิราช เข้าเข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถว่าสัพพสมณะโคดม วันที่เราไปรบกวนท่านที่โคนต้นโพเมื่อกี้ไม่ได้เทศน์ทุกคนต่างคนต่างรู้แล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงประกาศว่าถ้าบริษัทสี่ ที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกายังไม่บริบูรณ์เพียงใดเราจะยังไม่นิพพานเพียงนั้น เขากล่าวว่าเวลานี้วิสุวิสุวิสุณีบาสกอุบาสิกามีมากแล้วบริบูรณ์แล้ว ขอองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงนิพพาน องค์สมเด็จพระจิตตมารก็ทรงตรัสว่าปาปิมะดูก่อนมีผู้มารผู้มีบาปเธอจงหลีกไป เมื่อเขากลับไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็พิจารณาร่างกายว่ามันแก่มากแล้วทรุดโทรมมากแล้วร่างกายจะทนไม่ไหวยอมจะต้องนิพพานในวาระนี้ จึงตัดสินใจวันนั้นเป็นวันกลางเดือนสามที่วันมาฆบูชา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงปลงอายุสังขาร ว่านับแต่บัดนี้ไปสามเดือนเราจะนิพพานในระหว่างนางดังนางคู่เมืองกุสินารามหานครวันกลางเดือนหก เพื่อตรงกับวันวันสูตรวันตรัสรู้และวันนิพพาน พอองค์สมเด็จพระจิตมารทรงปลงอายุสังขารแล้วแผ่นดินก็ไหว พระอานนท์มีความสงสัยยิ่งเข้าไปถามปัญหาแผ่นดินไหวท่านบอกมีแปดประการก็ไม่ขอเทศในที่นี้ หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จชินสีก็ทรงป่วยหนักขึ้นมาทุกที เวลาในตอนนั้นปรากฏว่าเป็นโกมารภัจหมอประจำพระองค์ไม่อยู่ ต่อมากลับมาทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมครูป่วยหนัก ร่างกายซูบซีดมาก แต่ก็ไม่ละการแสดงพระธรรมเทศนา ท่านโกมารภัจเข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า อาการป่วยขององค์เป็นประการใดข้าพเจ้าจะถวายยาเม็ดเดียวให้หายทันที กราบทูลอย่างนี้ถึงสามครั้งพระเจ้าก็ไม่ทรงตอบ เพราะตั้งใจไว้แล้วอีกสามเดือนข้างหน้าคือวิสาขะเราจะนิพพาน ถ้าฉันยาของท่านโกมารภัจต้องไม่ตายแน่ตายไม่ได้อนิกันตายได้ หลังเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงตอบท่านโกมารภัจก็เริ่มเสียใจ ว่าคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้านิพพานนิพพานไม่ยอมตอบแสดงนิพพานก่อนเราตาย หลังจากนั้นก็มาคิดใหม่ว่าเราจะถวายยาหนึ่งเม็ด ถ้าพระพุทธเจ้าฉันยาเม็ดนี้เราจะทราบได้ทันทีว่าโรคนี้เป็นโรคอะไร และจะถวายยาใหม่หนึ่งเม็ดโรคนี้จะหายทันที ท่านทำยานี้เข้าไปถวายก็ปรากฏองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงรับคว่ำมือเสีย เรื่องพระเจ้าจะทำได้แค่สามครั้งถามไม่เกินสามครั้งถวายไม่เกินสามครั้ง ถ้าไม่ตอบหรือไม่รับก็ต้องเลิกกัน เมื่อท่านโกมารภัจยานี้นั้นไปถวายพระพุทธเจ้าพระเจ้าคว่ำมือไม่ยอมรับ สามระท่านก็เสียใจ ว่าคราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาต้องนิพพานแน่ ที่ยาเวทนี้จะไปไหนเราทำถวายพระเจ้าไม่ควรที่ใครจะกิน ก็เลยไปทิ้งลงในบ่อน้ำบ่อที่ก็ทำน้ำกิน ปรากฏเหตุอัศจรรย์คือน้ำฟูขึ้นมาถึงปากบ่อเพราะบ่อนั้นมันลึกสิบวากว่า แต่ตอนหลังพระฎีกาจารย์เขียนบอกว่าน้ำพุ่งเลยปากบ่อไปจุดทั่วลำตาล มันนานๆกันเหมือนทวันยาว ไปถามท่านโกมารภัจฉแต่บอกนานๆมันก็ยาวเป็นของธรรมดา หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็เทศน์ศีลสมาธิปัญญาตามปกติ พอใกล้จะถึงกลางเดือนหกคือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเหมือนเมื่อวานนี้ องค์สมเด็จพระจินสีก็ไปให้พระอานนท์ประกาศว่าวันพรุ่งนี้เอาเข้าที่สารค่ำนะ เจ้าที่สารค่ำเดือนหกให้ประกาศวันพรุ่งนี้วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกตถาคตจะไปกุสินารามหานคร พระสงฆ์องค์ไหนจะไปกับตถาคตบ้างก็ไป เวลานั้นปรากฏบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายมีที่ตั้งประชุมอยู่ที่นั่นสองแสนองค์เศษ ต่างคนต่างก็ติดตามองค์สมเด็จพระบรมโลกเทพ อย่าลืมว่าเวลานั้นมีพระอรหันต์เป็นไปสมิทายานก็มาก แล้วก็มีอภิญญาก็มาก แต่ว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแค่องค์เดียวสามารถจะพาพระทั้งหมดเหาะไปได้ไม่ได้เป็นปุถุชน ด้วยกำลังนี้ก็องค์สมเด็จพระทศพลแต่พระองค์ก็ไม่ทรงทำ เพราะกำลังของปัญญานี้ก็จะใช้เฉพาะเวลาที่มีความจำเป็นเท่านั้น นั่นตัวท่านป่วยหนักเดินจะไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ไม่ทรงใช้ปัญญาเดิน ปาวาและเจดีย์ไกลจากกุสินารามหานครประมาณร้อยยี่สิบโยชน์ ขณะเดินไประหว่างกลางบรรดาพระพุทธบริษัทถึงหกสิบโยชน์พอดี องค์สมเด็จชินสีก็หันมาบอกว่าอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ จงปูสังฆาติตถาคตจะนั่งตรงนี้พักหน่อยตถาคตเหนื่อยเหลือเกิน เดินไปไม่ไหวตอนนี้ถึงบ้านนนท์ก็ร้องไห้ ในระยะทางเวลาแค่หกสิบโยชน์นี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ร้อยยี่สิบโยชน์วันหนึ่งเดินได้สบาย แต่ว่าตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงประชวรหนัก ต้องการจะพักพระนนท์ปูผ้าสังฆติ พระเจ้าก็ทรงเสด็จประทับนั่ง และตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตถาคตมีความกระหายน้ำมาก จงไปตักน้ำมาถวายตถาคตเวลานั้นระยะใกล้ๆกันก็พักใกล้แม่น้ำ แต่แม่น้ำก็ตื้นเขินมีน้ำไม่ลึก พระอานนท์ไปเพื่อจะตักน้ำบังเอิญด้านเหนือน้ำมีเกวียนห้าร้อยเล่มข้ามพอดี แต่น้ำที่ตักมาถวายองค์สมเด็จชินสีมันก็ขุ่นจัด โคลนตมขึ้น พระอานนท์กลับมากราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า น้ำขุ่นจัดไม่สามารถจะตักมาถวายได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรก็บอกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตก็หายน้ำมากน้ำขุ่นก็ขุ่นไปตักมาตถาคตจะเสวยเพื่อจะฉัน พอตัดเท่านี้นั้นพระอานนท์ก็กลับมาใหม่ไปใหม่มันใกล้เหลือเกินห่างกันไม่กี่วานัก กลับไปครั้นี้รู้สึกว่าเป็นเหตุอัศจรรย์น้ำที่ขุ่นคลักเมื่อกี้นี้มันใสแจ๋วเหมือนกับน้ำแกว่นตันต้ม พระอานนท์เห็นเหตุว่าอัศจรรย์ตักมาถวายองค์สมเด็จพระพุทธวันแล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเสวยเสร็จ จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เป็นเรื่องอัศจรรย์ไม่นี่ที่น้ำขุ่นมากแต่กลับไปคราวหลังนี่นั้นน้ำใสผิดปกติ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ขึ้นชื่อว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีและอกุศลก็ดีแม้แต่เล็กน้อยที่อย่าประมาท พระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ตรัสกำดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การนิเหตุน้ำเกิดน้ำขุ่นน้ำใสได้เป็นกฎของกรรมตถาคตเมื่อเป็นลูกชาวนาคนจน เวลานั้นองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาเกิดเป็นลูกชาวนาเป็นชาวนาจนจน เวลาตอนกลางวันเขาปลดควายจากไถนา แค่ลูกชายตัวเล็กขี่ควายนำไปเพื่อจะกินน้ำ น้ำบ่อเล็กๆเข้าใจว่าจะน้ำบ่อเท้าควายบ่อเล็กๆมันมีสองบ่อติดกัน บ่อหนึ่งน้ำใสมากบ่อหนึ่งน้ำขุ่นมาก ไปถึงอันดับแรกก็มาติดกันเลยแค่ย้ายปากก็ถึง เจ้าควายตัวนั้นก็หย่อนปากจะกินน้ำขุ่น ให้เรามีความรู้สึกในตอนนั้นไม่จะเป็นเด็กว่าควายที่เหนื่อยมากไม่ควรจะกินน้ำขุ่นแต่ควายอาจจะชอบก็ได้ ก็จะกินน้ำใสจึงดึงสะพายย้ายปากมากินน้ำใสแค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย กรรมนี้ตามมาเล่นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะนิพพานแค่เล็กน้อยเท่านี้นะ กรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นกุศลและกรรม ใช้เป็นอกุศลเล็กน้อยที่ของที่เขาชอบใจย้ายปากไปกินของที่ไม่ชอบใจ เป็นเหตุให้องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องกระหายน้ำผัดตามไปอีกนิดหนึ่ง ตอนนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงเสด็จมีหกสิบโยชน์ ถึงเมืองกุสินารา มหานครเข้าไปพักที่บ้านในจุน ตอนนี้บรรดาประชาพุทธบริษัททั้งหลายก็พากันมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรมาก ในจนเห็นว่าพระอรหันต์มีตั้งสองแสนเศษยังมีพระโสดาสกิทาคานาคาอีกมาก เวลานั้นมีเฉพาะพระอริยเจ้าจึงทำอาหารถวายจะลืมพระสองแสนเศษต้องใช้อาหารไม่น้อย จึงสั่งฆ่าสุกรเป็นจำนวนมาก ก็อาหารก็มีหลายอย่างไม่มีเฉพาะเนื้อสุกรอย่างเดียว เวลาที่จะปรุงอาหารวันอาหารวันนิพพานก็ดีวันรู้อภิเศษสมาธิโพธิญาณก็ดี สองเวลานี้ก็ถือว่ามีสงดีเป็นกรณีพิเศษไม่สงมากกว่าอาหารธรรมดา เทวดาจะนำของทิพย์มาโปรยไปในอาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อน เพื่อจะทำบุญร่วมกับบรรดานายนายจุลและคนทั้งหลาย เวลานั้นเมื่อเขาทำอาหารสุกแล้วคือ ทำอาหารสุกแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพิจารณาทราบคนอื่นไม่เห็นเทวดาของที่มาใส่พระเจ้าเห็นองค์เดียว ก็แต่จะในจุนว่าจันในจุนอาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อนถวายตถาคตองค์เดียวนะที่ถวายพระอื่น ทั้งนี้ธาตุพระอรหันต์อื่นไม่สามารถจะย่อยได้กินเท่าไรตายหมดเท่านั้น แต่มีธาตุขององค์ ธาตุขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาองค์เดียวเท่านั้นที่จะย่อยได้ นายจุนก็นำอาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อนถวายแก่พระพุทธเจ้า อาหารส่วนอื่นถวายพระอื่นเมื่อเสวยเสร็จมันก็ไม่หมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงสั่งนายจุนบอกว่าจันจุนทะนายจุน อาหารเนื้อสุกรอ่อนทั้งหมดที่ตถาคตฉันเหลือนี่ไปฝังดินให้หมด อย่าให้คนอื่นกิน เขาก็ฝังดินตามตามพระพุทธดำรัส จากนั้นมาองค์สมเด็จพระทรงสมบัติโสภาก็เริ่มไปชนเป็นพิเศษ ป่วยมากอยู่แล้วแต่องค์สมเด็จพระที่แก้ป่วยใหม่อีกหนึ่งโรคคือขันธิกาพาธ โรคขันธิกาพาธคือถ่ายเป็นโลหิตสดๆต่อจากนั้นไปองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็เสด็จไปกุสินาราไปไประหว่างนางลังทั้งคู่มีวิหารอยู่ที่นั่น ตอนนั้นในองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงประทับบรรทมอยู่ สมเด็จพระบรมครูก็เรียกพระอานนท์เข้ามาว่าอานันทะดูกรอานนท์ ถ้าใครเขาตำหนิติเตียนในในจุนว่าถวายอาหารกับตถาคตแล้ว ทำให้ตถาคตป่วยก็นิพพานจงบอกเขาว่าอาหารที่มีอานิสงส์เลิศประเสริฐ ทานที่มีอานิสงส์เลิศประเสริฐกว่าทานใดๆคือมีสองเวลา คือทานของนางสุชาดาที่เป็นปัจจัยให้ตถาคตบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ในเวลาทานที่ถวายวันใกล้นิพพานวันจะนิพพานวันนี้ก็เป็นทานประเสริฐเมสงเช่นเดียวกัน จงบอกกับคนทั้งหลายก็ในจุนอย่างนี้จะได้ไม่เสียใจ ถ้าถึงอะไรก็ดีในจุนจะถวายอาหารหรือไม่ถวายอาหารก็ตามทีตถาคตต้องนิพพานวันนี้แน่ หลังจากนั้นพระอานนท์ก็เสียใจคิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา อย่าทรงนิพพานแล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วยังไม่ได้สอนให้เราเป็นพระอรหันต์ เวลานี้แค่เป็นพระโสดาบันแต่ความจริงพระอานนท์นี่ ก่อนจะบวชเป็นพระโสดาบันแล้ว คือฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจบก็เป็นพระโสดาบัน แล้วก็เป็นพระโสดาบันมาถึงสี่สิบสี่สิบสองปี ยังไม่ได้พระอรหันต์ ก็ไปยืนจับเกาะลุ่มหน้าต่างยืนร้องไห้ว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรนิพพานเราไม่มีครูสอนต่อไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา